ช่วงอร่อยอย่างมืออาชีพ สนับสนุนโดยนกเหยี่ยวฟอลคอน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากผู้ผลิตโฟโมส ตำรับวุ้นเวียดนามเนี่ยคุณผู้ชม ใครๆเขาก็ทำกันนะฮิตกันเหลือเกินดอกมงดอกไม้สวยๆ แต่พอเข้าปากแล้วถ้าไม่อร่อยก็จบกันนะ แต่วุ้นเวียดนามนมสดตำรับนี้รับรองได้อร่อยติดใจ และตำรับนี้พอตักเข้าปากนะนุ่มละมุนลิ้น ใครชิมก็ติดใจทุกคน เพราะว่าเราใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอน ฟอลคอนโฉมใหม่ สูตรสำหรับปรุงอาหารและเบเกอรี่ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากผู้ผลิตเดียวกับโฟมโมส วิธีทำวุ้นใส ใส่น้ำลงในภาชนะ ก็ค่อยเติมผงวุ้นเวียดนาม พร้อมตีด้วยตะกร้อมือเพื่อไม่ให้เป็นก้อน พักไว้ก่อน สิบห้า นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟ ใช้ไฟปานกลาง คนจนกระทั่งผงวุ้นละลาย ประมาณ สิบห้า นาที ค่อยๆใส่น้ำตาลทรายและเกลือป่นเสริมไอโอดีน คนจนน้ำตาลละลาย ประมาณ สิบห้า นาที ปิดไฟ และกรองวุ้นผ่านกระชอน ที่รองด้วยผ้าขาวบาง แบ่งส่วนผสมที่ได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เตรียมไว้สำหรับทำวุ้นนมสด หยอดวุ้นลงในพิมพ์ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่ของพิมพ์ พักไว้ให้ทรงตัวเล็กน้อย วางสตรอเบอรี่สด บลูเบอรี่สด และดอกไม้ เทวุ้นให้ท่วมดอกไม้และผลไม้ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสองของพิมพ์ พักไว้ให้ทรงตัวเตรียมไว้ วิธีทำวุ้นนมสด ใส่น้ำวุ้นใสลงในภาชนะตามด้วยนมข้นจืดตรานกเหยี่ยวฟอลคอน และเกลือป่นเสริมไอโอดีน นำขึ้นตั้งไฟอ่อนๆ คนจนส่วนผสมละลายเข้ากัน ปิดไฟ เทวุ้นนมสดลงในพิมพ์ที่มีวุ้นใสรองไว้ ประมาณเศษสามส่วนสี่ของพิมพ์ พักไว้จนทรงตัว แกะออกจากพิมพ์ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามสูตรความอร่อย และความรู้มากมายได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอลคอนฟอร์โปรเฟสชั่นแนล ดอท คอม นะครับ